วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโลหะมีค่า 3 ตัวเด่นๆ เลยนะครับ ทองคำแพลตินัมแล้วก็เงิน คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยน่าสนใจมาก เราจะมาเจาะลึกกันดูว่ามันต่างกันยังไง อะไรขับเคลื่อนราคา แล้วจริง ๆ ตัวไหนมันเหมาะกับใครกันแน่ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า ถ้าจะลงทุนในโลหะพวกนี้เนี่ยควรมองมันยังไง ไม่ว่าจะมองสั้นๆ หรือว่ามองกันยาวๆเป็นปีๆนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มดูภาพรวมกันก่อนเลย ข้อมูลสรุปมาชัดเจนมากครับว่าสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่ม หรือว่าเน้นความมั่นคงมากๆ อยากกันความเสี่ยงเป็นหลักเนี่ย ทองคำดูจะเป็นคำตอบแรกเลย เหมาะกับการถือยาวๆ ช่วยกระจายความเสี่ยงในพอร์ตได้ดี แต่ถ้าใครที่แบบว่ารับความเสี่ยงได้มากขึ้นหน่อย มองหาโอกาสให้พอร์ตมันโต อยากได้ผลตอบแทนที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรม ข้อมูลก็ชี้ไปที่แพลตตินัมกับเงินนะครับว่าสองตัวนี้น่าสนใจมาก แต่ก็ต้องยอมรับนะ ว่าราคาเนี่ยมันจะแกว่งแรงกว่าทองคำพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ คือจุดเด่นมันต่างกันชัดเจนเลย ทองคำเนี่ยบทบาทหลักคือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่า safe haven นะคะ คนทั่วโลกยอมรับมานานใช้เก็บความมั่งคั่ง คือสภาพคล่องมันสูงมาก ซื้อง่ายขายคล่อง ซึ่งมันต่างจากแพลตตินัมนะคะ อันนั้นถึงจะหายากกว่า แต่ว่ามันผูกกับภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะรถยนต์ แล้วก็พวกพลังงานสะอาดใหม่ๆอะค่ะทำให้ราคาเนี่ยมันจะอ่อนไหวตามเศรษฐกิจจริง ๆ มากกว่าทองคำ ส่วนเงินนี่พิเศษหน่อยค่ะ มันเหมือนเป็นลูกครึ่ง คือเป็นทั้งโลหะที่ใช้ในเชิงการเงิน คล้ายๆทองนั่นแหละค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโลหะอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะในพวกอิเล็กทรอนิกส์โซลาร์เซลล์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ความต้องการจากอุตสาหกรรมเลยเป็นตัวขับเคลื่อนราคาที่สำคัญมาก แล้วก็ทำให้เงินเนี่ยมักจะผันผวนที่สุดเลยค่ะใน 3 ตัวนี้
ครับ พอพูดถึงความผันผวน เรามาดูเทียบกันชัดๆ จากข้อมูลหน่อยดีไหมครับ เรื่องแรกเลย บทบาทในพอร์ต ทองคำนี่ชัดเจน เน้นกันความเสี่ยง แต่แพลตตินัมกับเงินเนี่ยเข้ามาเติมในมุมที่แบบสร้างโอกาสทำกำไรจากเทรนด์อุตสาหกรรมเทคโนโลยีสะอาดเลยพวกเนี้ย
อือหือ การมีผสมผสมกันก็น่าจะช่วยให้พอร์ตสมดุลขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องความผันผวน อันนี้เห็นภาพชัดเลย ทองคำนี่ต่ำถึงปานกลาง แพลตตินัมนี่ปานกลางถึงสูง แต่เงินนี่ข้อมูลใช้คำว่าสูงมากเลยนะครับ ใครสนใจเงินนี่ต้องเตรียมใจรับแรงเหวี่ยงหน่อย
จริงค่ะ แกว่งแรงจริง ๆ
แล้วปัจจัยขับเคลื่อนราคาหลักๆล่ะครับ ทองคำนี่มาจากไหน
ทองคำส่วนใหญ่ก็มาจากความต้องการลงทุนนะคะ ทั้งรายย่อย สถาบัน ธนาคารกลาง แล้วก็มีภาคเครื่องประดับด้วย
อือหือ
แต่แพลตตินัมกับเงินนี่ จะเห็นว่ามันโยงกับเศรษฐกิจจริงเยอะกว่าชัดเจนเลยค่ะ แพลตตินัมก็มาจากอุตสาหกรรมยานยนต์ พลังงานสะอาด เครื่องประดับบ้าง ส่วนเงินนี่ก็อิเล็กทรอนิกส์โซลาร์เซลล์แล้วก็มีการลงทุนด้วยเหมือนกันค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ลักษณะราคาเขาต่างกัน
ครับผม ต่อมาสภาพคล่อง ทองคำนี่ที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สภาพคล่องสูงที่สุดเลย ซื้อง่ายขายคล่องทั่วโลกจริง
ส่วนแพลตินัมกับเงิน
ๆ สภาพคล่องตรงรวมก็ถือว่าปานกลางถึงสูงนะคะ แต่ถ้ามองเฉพาะในไทยอาจจะยังไม่เท่าทองค่ะ การซื้อขายอาจจะต้องหาแหล่งหน่อย
และที่สำคัญมาก ๆสำหรับนักลงทุนในไทย คือเรื่องต้นทุนแฝงต่างๆ นะครับ อันนี้ต้องดูละเอียดหน่อย ทั้งค่าพรีเมียมที่บวกเพิ่มจากราคากลาง ค่ากำเหน็จถ้าเป็นทองรูปพรรณแล้วก็ส่วนต่างราคาซื้อขายคืนที่ร้านค้าคิด
ใช่ค่ะ อย่างแพลตินัมนี่พรีเมียมอาจจะสูงกว่าทอง แล้วก็หาซื้อยากกว่านิดหน่อยด้วย
ส่วนเงินแท่งนี่มี VAT 7%ตอนซื้อนะครับ แล้วตอนขายคืนบางร้านอาจจะมีหักค่าธรรมเนียมอีก ตรงนี้ต้องเช็คเงื่อนไขดีๆ เลย แล้วก็เรื่องมาตรฐานความบริสุทธิ์ด้วย 96.5 หรือ 99.9
ค่ะ ประเด็นเรื่องต้นทุนในไทยกับสภาพคล่องนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ สภาพคล่องสูงของทองมันก็คือความสะดวกเวลาเราอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนต้นทุนแฝงอย่าง VAT 7%ของเงินแท่งหรือค่ากำเหน็จทองรูปพรรณที่บางทีก็ไม่น้อยเลยนะคะ มันกระทบผลตอบแทนจริง ๆ ที่เราจะได้ การดูแค่ราคาสปอตอย่างเดียว อาจจะไม่พอค่ะ ต้องคำนวณต้นทุนรวมทั้งหมดทั้งตอนซื้อตอนขายด้วยเสมอเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างครับ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนราคาหลักๆ ของโลหะทั้ง 3 ชนิดนี้ มีกี่ข้อนะครับ
หลักๆ ที่ข้อมูลสรุปมามี 5 ข้อที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยค่ะ 1. ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ USD อันนี้เป็นพื้นฐานเลยค่ะ มักจะสวนทางกัน คือถ้าดอลลาร์แข็ง ทองกับโลหะอื่นในรูปดอลลาร์ก็จะถูกกดดัน เพราะมันแพงขึ้นสำหรับคนถือเงินสกุลอื่น แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนก็มักจะหนุนราคาโลหะค่ะ
ครับ อันนี้คลาสสิกเลย
2. อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง Real Yield อันนี้อาจจะดูเทคนิคหน่อยแต่สำคัญมากค่ะ มันคือดอกเบี้ยลบด้วยเงินเฟ้อคาดการณ์ง่ายๆนะคะ ถ้า Real Yield ต่ำหรือติดลบเนี่ย การถือสินทรัพย์ที่ไม่จ่ายดอกเบี้ยอย่างทองหรือเงิน ก็จะดูน่าสนใจขึ้น เพราะต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือมันน้อยลงค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือถือเงินสดหรือพันธบัตรแล้วสู้เงินเฟ้อไม่ได้ ก็เลยมาถือทองดีกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ 3. ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์และเงินเฟ้อ พวกข่าวสงคราม ความตึงเครียดระหว่างประเทศ การคว่ำบาตรอะไรพวกเนี้ยค่ะ ปัจจัยแบบเนี้ยมักจะหนุนทองคำมากที่สุดเลย เพราะคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่จับต้องได้เชื่อมั่นกันมานาน
ครับผม ข้อ 4 แล้วครับ
4. ความต้องการภาคอุตสาหกรรม อันเนี้ยกระทบแพลตตินัมกับเงินโดยตรงเลยค่ะ ถ้ายอดผลิตรถยนต์ดี ชิปขายดี โซลาร์เซลล์บูม ราคา 2 ตัวนี้ก็มักจะได้ผลบวก แต่ถ้าอุตสาหกรรมชะลอราคาก็อาจจะซึมๆลงไป
และข้อสุดท้าย
5. อุปทานจากเหมืองและสต็อก คือถ้ามีข่าวว่าเหมืองใหญ่ๆมีปัญหาผลิตได้น้อยลง ขาดคนขาดไฟขนส่งไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจทำให้ของในตลาดน้อยลง แล้วก็ดันราคาขึ้นได้ในระยะสั้น
ฟังดูแล้วปัจจัยพวกนี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันเดี่ยวๆ ใช่ไหมครับ แต่มันแบบ ส่งผลถึงกันเชื่อมโยงกันตลอด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันสัมพันธ์กันตลอดเวลา อย่างเช่น สมมุติว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ เพื่อสู้เงินเฟ้อนะคะ อันนี้ตามทฤษฎีก็ควรจะทำให้ real yield สูงขึ้น ดอลลาร์แข็งขึ้น ซึ่งกดดันทอง แต่ถ้าช่วงนั้นดันมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นพอดี ความต้องการทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อาจจะพุ่งขึ้นมาจนราคาทองขึ้นสวนทางไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
หรืออย่างแพลตินัม ถ้าเกิดมีความต้องการใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า หรือเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นมากๆ ราคาก็อาจจะขึ้นได้นะคะ แม้ว่าเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะกำลังชะลอตัวอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ต้องมองหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกันเสมอค่ะ ชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรมีผลมากกว่าในช่วงนั้น
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณครับ ทีนี้เราลองมาเจาะมุมมองสำหรับแต่ละตัวกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มที่ทองคำก่อนเลย
ได้ค่ะสำหรับทองคำนะคะ จุดแข็งก็อย่างที่รู้กันค่ะ สินทรัพย์ปลอดภัยอันดับหนึ่งเลย ตลาดใหญ่ สภาพคล่องสูงมาก ช่วยป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ ความเสี่ยงเชิงระบบได้ดี โดยเฉพาะถ้าถือยาวๆ
ครับ
จุดอ่อน คือเขาไม่สร้างกระแสเงินสดนะคะ ไม่มีปันผล ไม่มีดอกเบี้ย ผลตอบแทนก็มาจากราคาที่เปลี่ยนไป ซึ่งก็มักจะผูกกับวัฏจักรดอกเบี้ยดอลลาร์ทำให้บางช่วงอาจจะดูไม่หวือหวาเท่าหุ้นหรือเงิน
อืมหือแล้วมุมมองตามระยะเวลาล่ะครับ สั้นกลางยาว
มุมมอง ระยะสั้น 1-3 เดือน ราคาจะไวกับพวกข่าวดอกเบี้ยเฟดมากค่ะ แล้วก็สถานการณ์ความเสี่ยงต่างๆ ในโลก ถ้ามีอะไรไม่แน่นอนเกิดขึ้นทองมักจะยืนได้แข็งหน่อย ระยะกลาง 3-18 เดือน ถ้ามีสัญญาณว่าดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาลง แล้วเงินเฟ้อเริ่มนิ่ง ๆ หรือชะลอลง ก็มีโอกาสที่ราคาทองจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบ หรืออาจจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ค่ะ ระยะยาว 1-5 ปี บทบาทของทองในฐานะทุนสำรองของธนาคารกลางทั่วโลก ยังเป็นปัจจัยหนุนความต้องการระยะยาวค่ะ การทยอยสะสมหรือ DCA เนี่ยยังเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะกับทองคำอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อมาที่แพลตตินัมบ้าง ตัวนี้ดูจะมีความเฉพาะทางมากกว่า
ใช่ค่ะ แพลตินัมนี่ก็น่าสนใจไปอีกแบบนะคะ จุดแข็งคือหายากกว่าทองนะคะ แล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมสำคัญอย่างเครื่องฟอกไอเสียรถยนต์ แล้วก็พวกเทคโนโลยีพลังงานสะอาด เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนทำให้มีโอกาสโตได้ดีค่ะ ถ้าเศรษฐกิจฟื้นหรือมีเทรนด์พวกนี้หนุน
ครับ
จุดอ่อนก็คือพึ่งพาความต้องการอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงทำให้ราคาผันผวนตามเศรษฐกิจมากกว่าทอง แล้วก็สภาพคล่องในบ้านเราอาจจะน้อยกว่าทอง อาจจะหาซื้อขายไม่ง่ายเท่าค่ะ มุมมองตามระยะเวลา ระยะสั้น ราคาจะไวกับพวกตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ ดัชนีภาคการผลิต ถ้าออกมาดีเกินคาดก็อาจจะเห็นราคา rebound ได้ค่ะ ระยะกลาง พวกโครงการพลังงานสะอาดไฮโดรเจน น่าจะเป็นปัจจัยหนุนความต้องการในระยะกลางนะคะ เป็นธีมที่น่าจับตา ระยะยาว อันนี้ต้องคอยดูเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ค่ะ ที่อาจจะมาแทนที่หรือลดการใช้แพลตินัมลง ซึ่งอาจจะจำกัดเพดานราคาในระยะยาวได้ การลงทุนในแพลตินัมเลยอาจจะต้องดูเรื่องกระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ
และสุดท้ายครับ เงิน Silver ตัวนี้ถึงราคาต่อหน่วยจะน้อยกว่าเพื่อน แต่ความผันผวนนี่ไม่น้อยเลย
เงินนี่มีสีสันสุดเลยค่ะ จุดแข็งอย่างที่บอกคือราคาต่อหน่วยถูกกว่าเยอะทำให้เริ่มสะสมง่ายกว่าค่ะ ใช้งบไม่สูง แล้วก็มีแรงหนุนสำคัญจากอุตสาหกรรมที่กำลังโตอย่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น megatrend เลย จุดอ่อน ความผันผวนสูงสุดจริง ๆ ค่ะ แกว่งแรงมาก แล้วก็สำหรับในไทยต้องไม่ลืม VAT 7%ตอนซื้อเงินแท่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมหรือ spread ตอนขายคืนที่ค่อนข้างสูง
อือหือ
มุมมองตามระยะเวลา ระยะสั้นมักจะเคลื่อนไหวตามทองกับดอลลาร์ค่ะ แต่จะแกว่งแรงกว่ามาก เหมาะกับคนที่เข้าใจและรับความเสี่ยงสูงๆ ได้จริง ๆ ระยะกลางธีมพลังงานสะอาด โดยเฉพาะเรื่องโซลาร์เซลล์เป็นปัจจัยบวกสำคัญค่ะ ถ้ายอดติดตั้งโตเยอะๆ ราคาก็มีโอกาสปรับขึ้นได้ ระยะยาว เพราะพึ่งอุตสาหกรรมเยอะก็มักจะเคลื่อนไหวตามวัฏจักรเศรษฐกิจโลกค่ะ กลยุทธ์ที่แนะนำก็คือทยอยสะสมตอนราคาอ่อนตัว ไม่ควรไล่ซื้อตอนราคาวิ่งไปแรงๆแล้ว
การเชื่อมโยงมุมมองกับปัจจัยขับเคลื่อนนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าดอกเบี้ยลง real yield ต่ำ ทองก็อาจจะมา หรือถ้าเทรนด์พลังงานสะอาดแรง เงินกับแพลตินัมก็ได้ประโยชน์
ให้เลยค่ะ เข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เราวางแผนเลือกกลยุทธ์ที่มันเหมาะกับเป้าหมายเรา ระยะเวลาแล้วก็ความเสี่ยงที่เราโอเคกับมันได้ค่ะ
แล้วถ้าตัดสินใจลงทุนแล้ว มีวิธีไหนบ้างครับที่ข้อมูลแนะนำเห็นมีหลายแบบ
หลักๆ มี 4 วิธีที่นิยมกันค่ะ 1. ซื้อโลหะแท่งจริง ๆ อันนี้คือซื้อทองแท่ง เงินแท่ง แพลตินัมแท่ง มาเก็บเองเลย ให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของ แต่ต้องเน้นร้านที่น่าเชื่อถือนะคะ ดูมาตรฐานความบริสุทธิ์ แล้วก็อย่าลืมบวกต้นทุนแฝงต่างๆ ที่คุยกัน ทั้งพรีเมียมกำเหน็จ spread VAT ของเงินแท่ง
ครับผม
2. เหรียญหรือเครื่องประดับ อันนี้อาจจะเน้นสวยงามสะสม แต่ปกติแล้ว spread กับค่ากำเหน็จจะสูงกว่าแบบแท่งค่ะ ถ้ามองเรื่องลงทุนอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ 3. ลงทุนผ่านกองทุนรวมหรือ ETF อันนี้สะดวกมากค่ะ ซื้อขายในตลาดหุ้นได้เลยสภาพคล่องดี จัดการง่ายมีคนดูแลให้ แต่ก็มีค่าธรรมเนียมกองทุนนะคะที่ต้องจ่าย 4. สัญญาฟิวเจอร์สหรือ CFD อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์สูงแล้วนะคะ เหมาะกับการป้องกันความเสี่ยงหรือเก็งกำไรสั้นๆ เพราะมี leverage คือเหมือนยืมเงินมาลงทุน มันทำกำไรได้เยอะ แต่ก็ขาดทุนได้เยอะมากๆเหมือนกันค่ะ มีความเสี่ยงสูงต้องระวังมากๆ
การเลือกวิธีก็ต้องดูความถนัดกับเป้าหมายเราด้วยนะครับ แล้วกลยุทธ์ตามระยะเวลาลงทุนล่ะครับ มีแนวทางไหมครับ
ข้อมูลก็ให้แนวทางคร่าวๆไว้นะคะ แต่ย้ำว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง ต้องปรับตามสถานการณ์และความเสี่ยงของแต่ละคนค่ะ ระยะสั้น 1-3 เดือน อาจจะเน้นถือทองคำหรือถือเงินสด รอจังหวะพอมีปัจจัยหนุนค่อยเข้าซื้อ เช่น ดอลลาร์อ่อน หรือมีความเสี่ยงใหม่ๆ เกิดขึ้น และสำคัญมากคือต้องมีจุดตัดขาดทุน stop loss ค่ะ ระยะกลาง 38 เดือน การทยอยลงทุนสม่ำเสมอหรือ DCA น่าจะเหมาะค่ะ อาจจะเน้นทองคำเป็นหลัก แล้วก็ผสมเงินหรือแพลทินัมเข้าไปบ้างเพื่อโอกาสโตจากอุตสาหกรรม ระยะยาว 1-5 ปี มองเป็นการสร้างพอร์ตโลหะมีค่าเลย อาจจะแบ่งให้ทองเป็นแกนหลักเช่น 50-70%แล้วก็เติมเงิน 10-20%แพลทินัมอีก 5-10%อันนี้แค่แนวทางนะคะ ต้องปรับตามความเสี่ยงที่รับได้
การใช้ DCA นี่ดีเลยนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องจับจังหวะตลาด เพราะมันยากจริง ๆ ที่จะรู้ว่าตรงไหนต่ำสุดสูงสุด
ใช่ค่ะ DCA ช่วยเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อได้ราคาดีที่สุดไหม แล้วก็การกระจายการลงทุนไปหลาย ๆ อย่าง ทั้งโลหะ หรือสินทรัพย์อื่นด้วย ก็ยังเป็นหลักสำคัญที่สุดในการบริหารความเสี่ยงโดยรวมค่ะ
แน่นอนครับ ลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง ข้อมูลนี้ก็สรุปประเด็นความเสี่ยงสำคัญๆที่ต้องระวังไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นหลักๆ ก็คือ ราคาผันผวน อันนี้เจอแน่ ๆ ค่ะ จากปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกัน วิธีรับมือก็คือ DCA กระจายลงทุนมองยาวๆ หน่อย สภาพคล่อง ส่วนต่างราคาซื้อขาย โดยเฉพาะแพลตินัมกับเงินในไทย หรือทองรูปพรรณก็ต้องเลือกร้านดีๆ ที่น่าเชื่อถือ มีนโยบายรับซื้อคืนชัดเจน แล้วก็เช็คมาตรฐานความบริสุทธิ์ให้ดี ความเสี่ยงภาษีค่าธรรมเนียม อย่างที่ย้ำไปคือ VAT 7%ของเงินแท่งในไทยค่ะ ต้องเอามาคิดเป็นต้นทุนด้วย แล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ตอนขายคืน ความเสี่ยงในการเก็บรักษา ถ้าเราซื้อมาเก็บเอง เยอะ ๆ มูลค่าสูง ๆ ก็ต้องคิดเรื่องความปลอดภัยค่ะ อาจจะต้องเช่าเซฟธนาคาร หรือทำประกันเพิ่ม
การรู้ความเสี่ยงและวางแผนรับมือไว้ก่อนนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เหมือนเตรียมตัวไว้ก่อน
ใช่ค่ะ การคำนวณต้นทุนรวมจริง ๆ ทั้งหมด จะช่วยให้เราประเมินได้ว่า เออ ผลตอบแทนที่คาดหวัง มันคุ้มกับความเสี่ยงที่เราต้องรับหรือเปล่า
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหรือกำลังศึกษาอยู่ ข้อมูลมีเหมือน checklist สั้นๆ ให้ลองถามตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ น่าสนใจดี มี 5 ข้อ
เช็คลิสต์นี่มีประโยชน์มากค่ะ ลองทบทวนกันดูนะคะ 1. วัตถุประสงค์คืออะไร ซื้อไปทำไมอะคะ กันความเสี่ยง เก็งกำไรหรือออมยาวๆ เป้าหมายต้องชัดก่อน 2. งบเท่าไหร่ สัดส่วนในพอร์ตเท่าไหร่ ลงทุนเท่าที่รับความเสี่ยงได้นะคะ อย่าให้กระจุกตัวเกินไป 3. ซื้อช่องทางไหน เลือกร้าน กองทุนหรือโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ เช็ครีวิว นโยบายรับซื้อคืนด้วยค่ะ 4. เก็บหลักฐานตรวจสอบมาตรฐาน ใบเสร็จใบรับรอง Serial Number เก็บไว้ให้ดีค่ะ 5. คำนวณต้นทุนรวมทั้งหมด อย่าลืมบวกค่าใช้จ่ายแฝงทุกอย่างเข้าไปด้วยนะคะ พรีเมียม สเปรดภาษี ค่าเก็บรักษา
ข้อมูลยังให้ตัวอย่างสัดส่วนการจัดพอร์ตโลหะมีค่ามา 3 แบบด้วย อันนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นแค่ตัวอย่าง ต้องปรับตามความเสี่ยงแต่ละคน
ค่ะตัวอย่างก็น่าสนใจนะคะ แบ่งตามระดับความเสี่ยงคร่าวๆ ก็สายเน้นมั่นคง ก็อาจจะเน้นทองคำเยอะหน่อย เช่นทอง 70%เงิน 10%แพลตินัม 5%ที่เหลือจะเป็นเงินสดหรืออย่างอื่น สายสมดุลอาจจะลดทองลงมา เพิ่มเงินกับแพลตินัมขึ้น เช่นทอง 60%เงิน 20%แพลตินัม 10%สายเน้นโอกาสโตจากอุตสาหกรรม อันนี้สำหรับคนรับเสี่ยงสูงขึ้น เชื่อในธีมอุตสาหกรรม อาจจะเป็นทอง 40%เงิน 30%แพลตินัม 20%
การมีแนวทางแบบนี้ก็ช่วยให้เห็นภาพเริ่มต้นได้ดีเลยครับ สรุปแล้วจากการคุยกันทั้งหมดนี้ ดูเหมือนทองคำก็ยังเป็นแกนหลักในการกันความเสี่ยงจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ บทบาทนั้นยังชัดเจน แต่ขณะเดียวกันเงินกับแพลตินัมก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหาโอกาสโตที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะพลังงานสะอาดซึ่งเป็นเมกะเทรนด์นะคะ แค่ต้องยอมรับความผันผวนที่สูงกว่า และบริหารความเสี่ยงให้ดี
ดังนั้นกลยุทธ์อย่าง DCA การกระจายสัดส่วนให้เหมาะกับความเสี่ยงตัวเอง และการมีวินัย ไม่หวั่นไหวตามตลาดระยะสั้น น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้นักลงทุน โดยเฉพาะมือใหม่เดินทางในตลาดนี้ได้ดีขึ้น
ทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้คือ ในขณะที่บทบาทของเงินกับแพลตินัมในเทคโนโลยีสีเขียว อย่างโซลาร์เซลล์หรือไฮโดรเจนมันกำลังสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง หรือนโยบายสนับสนุนพลังงานสะอาดครั้งใหญ่ในอนาคตเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบแรงๆทั้งบวกหรือลบ ต่อมูลค่าระยะยาวของเงินกับแพลตินัม แล้วผลกระทบนั้นมันจะต่างจากบทบาทที่มั่นคงกว่าของทองคำยังไง อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ และอาจจะต้องมาคิดในการวางแผนลงทุนยาวๆต่อไปนะคะ
ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ